พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้อากาศเย็นสบายยามเย็นเนาะกับบอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้จะพามาดูโรงเรือนกรีนเฮาส์นะคะ ที่ดัดแปลงมาจากโรงเรือนปลูกเมลอนเนาะตอนนี้ก็ได้เอามาทำเป็นโรงเรือนสำหรับปลูกไม้ด่างเรียบร้อยแล้ว มาดูตรงทางเข้านะคะ นี่ตรงทางเข้านะคะ ต้นไม้ก็ยังเหมือนแบบยังไม่ค่อยฟื้น เพราะว่าเราจัดดัดแปลงสถานที่ตรงนี้ใหม่เนาะมาดูกันซิว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะต้นนี้ต้นที่หนึ่ง ขอยนโฉมหน่อยนะคะต้นนี้นะคะ ชื่อสยามนนทเขตนะคะ สยามนนทเขตเป็นไม้ที่จะคล้ายๆกับฮกหลงเนาะแต่เขาจะมีลูกเล่นมากกว่าลวดลายบนใบเขาจะชัดเจนกว่าใบใหญ่กว่า แล้วก็ก้านสีเขียว ไปต่อกันนะคะ มาต่อกันตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะคะ เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะกัดสีชมพูเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นลูกไม้นะ เป็นลูกไม้ แล้วก็จะมีกอนี้ด้วย จะมีกอนี้ด้วย กอนี้ก็เป็นลูกไม้ แต่ลูกเล่นเขาเยอะค่ะ แต่ละใบเนี่ยค่ะ ไม่เหมือนกัน นี่คือไม้กอเดียวกันนะคะ เนี่ย ไม้กอเดียวไม้ต้นเดียวกัน แต่ว่าแต่ละใบอะค่ะ ไม่เหมือนกันเลยสำหรับเพื่อนๆที่สะสมลูกไม้สามารถทักมาขอแบ่งหน่อได้นะ ต้นนี้มีหน่อแบ่งอยู่ สำหรับต้นนี้ก็ลูกไม้อีกแล้วค่ะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะร่มหน่อยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บลูกไม้นะคะ แล้วก็ที่ท่านเห็นข้างหน้านี้ อันนี้คือไก่ฝรั่งที่โตเต็มที่แล้วนะคะ ไก่ฝรั่งเนาะ ต้นนี้ก็ลูกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่กัดสีแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้ทั้งหมดเลย เอามาปลูกรวมเป็นกระถางเดียวนะคะ ตัวนี้ก็ลูกไม้ ตัวนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เพชรตัวนี้ไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์ ตัวนี้เพชรพญาเสือ เพชรพญาเสือนะคะ นี่ก็นางผีเสื้อสมุทร ต้นนั้นอัมพร ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะนี่ วันนี้ได้ลงคลิปไปด้วยนะคะ ท่านใดสนใจลูกไม้ก็สามารถทักเข้ามาหากันได้เนาะ นี่ อันนี้ลูกไม้รูปหัวใจ นี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในโรงเรือนนะคะ คือถ้าไม้ต้นใดที่เราแบบ เตรียมต้นที่จะผ่าเรายังไม่ได้ผ่าบ้างอะไรบ้าง เราก็จะเอาเขาเข้ามาเก็บไว้ในนี้ค่ะ จะเอาเขาเข้ามาเก็บไว้ในนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าจะมีไม้แบบ หลากหลายไซส์หลากหลายอายุหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เนี่ย ไม้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ ตัวนี้ สวยไหมคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นไม้เก่าค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันเนาะ ส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็นไม้เก่ามาถึงตัวนี้แหละ ตัวนี้นี่คือแนะนำเลยค่ะ เขาชื่อแก้วโกเมน ชื่อแก้วโกเมนนะคะ เนี่ยดูใบเขา ใบใหญ่มากๆเลย แก้วโกเมน ตัวนั้นก็ เขาชื่อบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ แต่เขามีหลายหน้าเนาะ ตัวนี้คือลนพักนะคะ ตัวนี้เมื่อกี้ลืมแนะนำชื่อรัตนบุรีนะคะ ส่วนต้นนี้นะสำหรับคนที่ชอบบอนเก่า ต้นนี้คือมนเทียนทองนะคะ ต้นนั้นก็คือนางกิรินี แล้วที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ต้นใหญ่ที่สูงขนาดนี้นะคะ เห็นความสูงไหมคะนี่ ต้นนี้คือแหลมทอง ส่วนต้นนั้นคือแสงพระธาตุนะคะ กอใหญ่ๆข้างในนั้นนะคะ คือ อัมพร ต้นนี้ศิลาเพชรนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ที่เห็นมีด่างมีอะไรแบบนี้นะคะ ต้นนี้คืออินทรชิตหน้าทองเนาะ นี่ อันนี้ชื่อเทพบุตรสวรรค์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นตอนที่เขาเขียวๆอาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่เวลาเขาโตเขาสวยมากนะคะนภาประดับดาว เนี่ยค่ะ ลูกเล่นเยอะมาก สวยมากตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นบอนเก่า กัดสีได้สวยมากเลย ตอนที่ซื้อมาเนี่ย ซื้อมาในชื่อ ฤาษีโคบุตรนะคะ แต่ความเป็นจริงเขาไม่ใช่นะคะ เขาไม่มีเม็ด แล้วก็เขากัดสีได้สุดขนาดนี้เลยค่ะ นะ ก็ใหญ่ๆตรงนี้นะคะ คือหลวงราชเสน่หาเนาะ หลวงราชเสน่หา ตัวนี้คือ หยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงหยาดฝนผู้ใหญ่โชติอ่ะแนะนำว่าอย่าใจร้อนนะ บางทีอาจต้องรอเป็นปีกว่าจะได้สวยๆขนาดนี้เนาะ เห็นใบกลมๆ ใบกลมๆแบบนี้ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นความใหญ่ไหมนี่โชว์ความใหญ่ โชว์ความใหญ่นะคะ ตัวนี้ คือรัตนาธิเบศนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนตัวเนี้ยที่สวนคือแบบอยากได้มาก อยากได้มาในครอบครองก็เลยซื้อมาเยอะมากเลย ตัวนี้ก็หนุมานเนาะ ก็จะมีหลายตัว ถ้าอย่างนี้ เขาตีเป็นน่าจะเป็นขัดสมาธินะ ถ้าจำไม่ผิด ก็จะมีหลายตัว ตัวนั้นไม่ใช่หนุมานนะ ได้มาในชื่อผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ ผิดถูกยังไงเพื่อนๆทักมาสอบถามกันได้นะคะ ก็ไม่เจ้าของสวนก็ไม่ใช่แนวไม้เก่าเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ชอบ ตัวนั้นยุทธหัตถีนะคะ แล้วก็ข้างๆก็คือลูกไม้เนาะ เป็นลูกของปานตะวันนะคะ แล้วก็ กอใหญ่ๆสีเขียวนี่คือ นางเสือดาวเนาะ นางเสือดาว นี่สำหรับต้นนี้เพื่อนๆท่านใดเคยปลูกเลี้ยงบ้างไหมคะ ตัวนี้ก็คือ สุนทรภู่นั่นเอง ยิ่งแดดจัดสุนทรภู่ยิ่งสวย เขาจะยิ่งกัดสีชมพู ส่วนตัวนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ ตัวนี้ชื่อขุนสามชน ขุนสามชนก็เป็นเจ้าเมืองชอดนะคะ นี่ ส่วนตัวนี้เป็นกกอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อเพชรนินจินดานะคะ ไม้ที่สวนจะมีหลายตัวที่ชื่อประมาณเพชรเพชรเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้ง เพชรจินดาแล้วก็เพชรนินจินดา ถ้าเพชรจินดาเขาก็จะเป็นไม้เหมือนแบบว่าใบไทยแล้วก็มีหูใต้ใบกัดสีชมพูนะคะ มาดูที่ต้นต่อไปกันบ้าง ต้นนี้เป็นไม้เก่า ลูกเล่นเขาก็คือว่าเขาจะมีสีเหลืองทองแล้วก็สีเขียว ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน คนไหนทราบชื่อก็ทักมาบอกมั่งนะคะ อาจจะเป็นไม้ที่ไม่ได้จดชื่อก็ได้นะ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้โครงสร้างดี โครงสร้างแข็งแรงนะคะ ส่วนใหญ่ที่สวนจะเก็บลูกไม้ที่ฟอร์มสวยๆอะค่ะ คือเราชอบลูกไม้ที่ หนึ่งก็คือหูใบเท่ากัน สองคือฟอร์มสวยแข็งแรงต้นใหญ่ แล้วก็ปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ เผื่อบางท่านไม่สะดวกที่จะเอาบอนไปไว้ในตู้ หรือแบบบางท่านบอกว่า เนี่ย เราว่าไม่สะดวกเลย เราอยากจะมองเห็นเขาทุกวัน เราอยากให้เขาอยู่ตรงหน้าเราไม่อยากเอาเขาไปใส่ไว้ในถุงพลาสติก ที่ต้องเปิดเข้าเปิดออกดูอะไรอย่างเงี้ย ที่สวนก็เลยจะพยายามพัฒนาไม้ที่เป็นไม้นอกตู้ซะส่วนใหญ่นะ นี่นะคะ นี่ก็ลูกไม้อีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผ่า แต่บอกเลยว่าลูกเล่นเขาเยอะสวยดี ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นไม้จอมนะ ยุบ แล้วก็กำลังเพิ่งงอก ตัวนี้เป็นไม้จดชื่อของที่สวนนะคะ ชื่อนินอายาลานะคะ นินอายาลาเนี่ยเป็นไม้ผ่าแผงจากขุนรัตนาวุฒิเนาะ แล้วก็เลยเราก็เลยนำมาจดชื่อนะคะ ตัวนี้ก็คืออีเหนาพบบุษบานะคะ มาที่ต้นนี้ ต้นนี้ชื่อเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยเล็กๆอ่ะ เขาไม่ค่อยสวยหรอก แต่เวลาเขาโตเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ รู้สึกจะมีแบ่งอยู่ 3-4 ต้นนะคะ เขื่อนสิริกิติ์ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ มาดูที่หนุมานกันมั่งนะคะ หนุมานตัวนี้ก็สวยนะ เขาเหมือนเขาจะผ่าแผงนะคะ ต้นนี้นะ ผ่าแผงจากตัวหนุมานเข้าเฝ้า กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นออกศึก ยังไม่เป็นนะคะ ยังไม่เป็นเต็มที่ หรือจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ คือสภาพโดยรวมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้จอมบ้าง ไม้รอผ่าบ้าง ไม้พักฟื้นบ้างนะคะ ในโรงเรือน ตัวนี้เขาก็ชื่อแก้วมังกร ตัวนี้เป็นแก้วมังกรหน้าแผง แต่ว่า เราอยากได้ลูกเล่นเขาเนาะ เราอยากได้ความด่างความเปิดของเขา เราก็เลยเก็บไว้ ตัวนี้ชื่อสีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์เป็นลูกผสมของพญามนเนาะ สีเทพารักษ์นะคะ ตัวนี้ด่างเกยชัยนะคะ ตัวนี้มีแบ่งประมาณ 2-3 ต้นก็หมดรุ่นแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ของครูฟ้านะ ไม้ครูฟ้าจดชื่อ ชื่อบุญรักษา ชื่อมงคลมาก อันนี้มีแบ่ง1กระถาง สำหรับต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นไม้เหลือง ไม้เหลือง ตัวนี้ได้มาในชื่อเหลืองบึงพระรามนะ ไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจ ที่สวนชอบไม้เหลือง เจออะไรก็เก็บไว้หมด ตัวนี้ชื่อเรือนแก้วนะคะ จะเล็กๆเขาจะติดหูเขียว อันนี้โทรมแล้วเนี่ย เขาผ่าไปแล้ว นี่ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ ตัวนี้ชื่อสาวาลิน สาวาลิน ตัวนี้เป็นสองฝั่งโขง เม็ดประมาณนี้หน้าแดงประมาณนี้ค่ะสองฝั่งโขง แล้วสำหรับต้นนี้นะคะ เป็นไม้เก่าชื่อนิลเอกนะคะเนี่ยค่ะ เป็นไม้เก่า หูใบก็ประมาณนี้นะคะ นี่ดำดุของเราต้นนี้นะคะ ตะวันชิงภพ ต้นนี้คือตะวันชิงภพเนาะ เขาจะมีไม้สองตัวนะคะ ที่คล้ายๆกันแบบนี้นะคะ ก็จะมีตะวันชิงภพแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือนิลเพชร แต่ข้อแตกต่างคือนิลเพชรเนี่ยเวลาที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาจะเขียว หูก็จะเขียวแล้วก็เส้นกระดูกตรงบริเวณนี้ถ้าเราเอาส่องแดดนะคะจะขึ้นเขียวเลยนะคะ สำหรับนิลเพชรเนาะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นคุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์แล้วก็ตัวนี้ก็หนุมาน วันนี้มามืดหน่อยนะคะ เพราะว่ากลางวันแทบไม่มีเวลาเลย ราศีพฤษภ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อสุมาอี้นะคะ ตับสามก๊ก ไม้กัดสีเนาะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือทรัพย์เศรษฐีเนาะใครชอบชื่อมงคลตามเก็บนะคะ ทรัพย์เศรษฐี ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่นางผิวเนาะ แบบนี้นะคะ เวลาเขาแก่ตัวเต็มที่นะ เขาจะมีปลายใบมีสองแฉก ปลายใบเขาจะมีสองแฉกนะคะ ต้นนี้สีแดงสดลืมต้นนี้ไปได้ยังไง ต้นนี้คือพญาพันวังนะคะ ไม้นางเอกของที่สวนเนาะ ต้นนี้ก็แหลมทอง แหลมทองถ้าท่านใดสนใจอยากได้รอนะคะ แบ่งหน่อขายค่ะต้นนี้ แล้วก็ชำหน่อไปแล้วนะคะ รอติดตัวสักหน่อยเนาะ นี่ก็ลูกไม้ ลองดูกันเพลินๆนะคะ ดูกันเพลินๆมืดละ ท่านใดสนใจต้นไหนอะคะ ทักมาถามกันได้นะคะ ทักมาสอบถามพูดคุยอยากได้ต้นไหนราคาแบบไหน ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ที่บ้านสวนสุวิมลนะคะ บอนสีบ้านสวนสุวิมลเนาะ เดี๋ยวจะออกไป ถ่ายตรงข้างหน้าโรงเรือนนี่สักนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นเนาะ บรรยากาศยามเย็นที่บ้านสวนสุวิมลนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจทักมาพูดคุยกันได้นะคะ เบอร์โทร 0964253136 นะคะ 096425 4253136 นะคะสำหรับไม้เก่าไม้ชื่อไม้ด่างไม้ป้ายหรือจะมาพูดคุยทักทายกันยินดีเลยนะคะ ยินดีเลย อ้าวนี่ไงต้นนี้อยู่นี่นะคะเจอแล้วต้นนี้คือเพชรจินดานะคะ เพชรจินดานะ คนละต้นกับเพชรนินจินดาอ้าวเอามาเทียบกันให้ดูเลย อันนี้คือเพชรนินจินดา อันนี้ชื่อเพชรจินดานะคะ ก้านมีสะพานนะ แล้วก็เห็นไหมคะ ใต้ใบมีหูนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะสอบถาม สนใจที่จะอยากได้ความรู้หรืออยากได้บอนสายพันธุ์ใหม่ๆ หรือว่าสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ที่บอนสีบ้านสวนสุวิมลเบอร์โทร 0964253136 นะคะอ้าววันนี้ขอจบคลิปด้วยลูกไม้สวยๆ กระดูกเข้มๆ แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ